สัญญาณให้สัญญาณยังไง
นะครับพร้อมกันนะครับ
ประหลัดแล้วมายืนหน้าประหลัดอะประหลัดยืน
1 2 3 3แล้วปรบมือพร้อมกันนะครับ นะครับ1 2 3
เราที่เดียวไม่ได้เราที่เดียวไม่ได้
เก็บภาพเลยนะครับ เก็บมุมไหนภาพเลย ก็พอบอกนะ
ที่เราหลังไม่เห็น
สองนะครับอย่าถามนะครับ
ครับ
เจ็บนิ้วโป้ง
mini heart ครับ
คนลูกไหนนะครับ mini heart mini heart ครับ mini heart น้องเบียร์ครับให้สมาชิกข้างหน้าถือเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
ให้พิธีกรไม่ต้องครับ เอายังครับพี่
ครับสำหรับในวันนี้ทางอบต.ท่าตูมจัดกิจกรรมอะไรครับ
ก็คือเนื่องจากปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยมีแนวโน้มที่ลดลงในแต่ละวันนะครับ แต่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับแพทย์แล้วก็พยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมก็อยากจะตบมือนะครับ เพื่อให้กำลังใจท่านเพื่อแสดงถึงว่าผลงานที่ปฏิบัติมาเนี่ยทำให้ จำนวนผู้ ป่วยรายใหม่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ฝากขอบคุณถึงบุคลากร ทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ครับผม ในนามของ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมนะครับ เราก็อยากจะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแพทย์นะครับ แล้วก็คณะพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ที่เสียสละนะครับ ปฏิบัติงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ขอบคุณครับผม
ได้เลย